เออ ปักปักปักเนอ
ร้อนแรงแข็ง
อ๋อ จะได้ตึงน้ำมันพืชน้ำมันเขียงเก่า
มันจะเป็นอย่างว่าได้ว่า มันล้มมันเป่าไปแล้ว
ข้างหนึ่งเขาใส่กี่ลิตร
ที่เครื่องหนึ่งมันใจผมนักนะครับ เพราะว่าแล้วแต่เขาเนาะ
ครับ
ก็ใส่ไว้ฮะเนาะ
อ๋อ จะได้ตึงน้ำมันพืชน้ำมันเขียงเก่า
มันจะเป็นอย่างว่าได้ว่า มันล้มมันเป่าไปแล้ว
ข้างหนึ่งเขาใส่กี่ลิตร
ที่เครื่องหนึ่งมันใจผมนักนะครับ เพราะว่าแล้วแต่เขาเนาะ
ครับ
ก็ใส่ไว้ฮะเนาะ มันเพราะว่าที่จริงมันใช้ไฟแค่สิบสองโวลต์ มันมันแพงเนาะ ประมาณสัก วันหนึ่งตกอยู่ประมาณ สามบาทฝ่ายน้อยหนึ่งถ้าคำนวณตามมันนี่นะครับ
อือฮึ
ตามมอเตอร์มัน
ก็จะได้แปลงแปลงเตาเอ่อพลังงานน้ำมันเก่านี่ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเขามัน เขาอยากมาแฟนเขาก็ต้องประยุกต์ของที่เหลือใจ
อ่าฮะ
ทำไปอัน ที่มันที่มันเหลือใจไปมัน เกิดประโยชน์ขึ้นนักขึ้นครับ
ครับ
โดยประหยัด
อ๋อแล้วก็เอ่อส่วนประกอบมันนี่เขาหาได้เองมันก็
ครับหาได้เองจากเศษเหล็กที่อยู่ในบ้านเขาเนี่ยครับ
อ๋อ เนี่ยได้ สักเกินตอนเนาะ
เกินตอนน่ะ
อ่าฮะ
เจ้าเลยนะพี่ มันจะว่าแดงนี่คือมันจะเป็นเปลี่ยนแก๊สเลย
อ่าฮะ
มันจะเปลืองไฟครับ
เออ ปักปักปักเนอะ
ร้อนแรงแข็ง เสียไปแรง